สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่ะตอนนี้ก็ สดสด สดสดพี่น้องเขาก็ได้มองนั่งคักแถวบันนี้ ปาดใหญ่มานั่งพี่บ่
เออ
เออ
ย่ายเป็นนั่ง
เฮ็ดให้ยายนอนเล่นบ่เอาไว้ใส่ใส่บาทบ่นี่ บ่
ย่ายนั่ง
เอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะ ฮะ เอาคือเลิกเว้นแถวมัน
น้อยเขาดีเด้
บ่เอ้าข่าวดีก็คือบ่เอาลงให้ เอฟ ซี
ผมบ่ได้ไอ้ไอ้นั่นมันไอ้
อ่า
ไอ้บ่ได้หวยออกกันไหมบ่ได้มาก
อืมบ่ค่ะอ่ะสวัสดี
งวดงวดนี้เฮ็ดอะไรวะแต่
สวัสดีเซียนสมชายอาเซียนฝากฝากบักอะโหลเนี่ย ไม่ใช่ละอีกอันหนึ่งเอา
หวยหวยเราออก
บีบซะก่อน
วันที่เท่าไหร่บัดเนี่ย
มาทางพี่ดอกค่อย มื่อนี้วันศุกร์ตัวหวยออกนี่ผู้ใด
มื้อนี้หวยออกบ่
ไล่สด
บ้านลาว มีลาวออก
เอา
อืมฝากเล่าไว้นำก็ได้
ไลฟ์สดสดเอาคนที่มาไลฟ์สดสดก็ได้ไปเลยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ภาพชัดเสียงชัดไหมท่านผู้ชมคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ได้ยินอยู่บ่
อยู่นี่อับสัญญาณจักหน่อยครับ
บ่เป็นหยัง เอาอัน แต่ว่าเอาไลฟ์สดมันก็ได้อยู่ตัวนี้ มันก็สิบ่ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องก็ทักทายมาว่าได้ยินบ่ งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดเซียนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะ
ดังอยู่เลยนะครับ
ห่วยคนคือซาแถว่าเป็นเลขผู้ใดน้อถึงเลข แม่นแถวนี้อยู่บ่คือแถวทางใดบุนี่ เนาะพี่น้อง
ดังอยู่เลยล่ะรับโทรศัพท์อยู่สายใหม่ไปเลย
รับโทรศัพท์จนสายใหม่
เพราะว่าฟันเม็ดเดียวเนี่ยศูนย์สอง
กดไลค์กดแชร์นะคะ
ตัวฟันนี่ เม็ดเดียวศูนย์สอง
กดไลค์กดแชร์นะคะแต่ว่าสมชายคืองวดที่ผ่านมา แหน่บ่ได้เอาสมุดมาให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ไสล่ะตัวเก่ามาแน่เซียนสิโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งมีบ่อยู่
ผมบ่ได้เขียนเด้แต่สมมุตินี่ผมเหมิด
โอ้ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องก็คือว่างวดที่ผ่านมาเนาะตัวเลขของเซียนเพิ่นนี่ เข้าศูนย์สองแต่ว่าให้ให้ล่างไปออกบนเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับมันหลุดครับถ้าออกร่างอะไรยังสิดังเขาคนนี้ครับ
แม่น
<laughs> ไม่ออกบนนี่จริงครับ มันโดดกับ หวยมันโดดมันติด
อ่า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับตัวเลขของฮานอยเนาะ เอาเดี๋ยวจะเอาในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนนี้รอดูตัวเลขของเซียนสมชายก่อน ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะพี่น้อง เป็นหยัง
หามปักมือ
น้ำปักมือ รอสักครู่
จะได้ก็เก้าหนึ่งบ่ะหนึ่งเก้าบ่ะกับศูนย์สองบ่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ติดเก้าอีกคือเก่าครับ
เดี๋ยวจะงวดแล้วที่เขาติดกันมานี่ค่ะ
สี่ครับ
สี่งวดติด
ครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่หารเนาะ
ที่ลงที่มาจากใต้เนาะ
จ้ะ
ถึงว่าทุกคนถึงมาถึงก่อน
บอก อ๋อเจ้าปล่อยเลขแล้วก็เจ้าก็ขึ้นมาแมันบ่
โตเฮา เออแม่นเขาเจ้าก็ถือมางวดนี้ก็ถืออีก
โอ้ยโทษ
อืม
มาวุ่นวันวุ่นวันแหละเนาะ
ม่วนกรุ๊บเลยเขาเจ้า ย่านตะบ่ได้โทรมายามใดโอ้ยลืมพี่ละบ่ลืมพี่ละบ่อยู่นั่นนะ
<laughs>
ผมมีเวลาเฮ็ดครับผมลงหนอง
หมายหมายความว่าโทรมาเจ้าของบ่รับ
ผมก็นั่ง แม่นครับมันก็ไล่มานะผมบ่มีเวลาอ่านนะ
ย่านย่านว่าบ่ให้สิบ่ จ้ะ
เออผมก็ไล่ผมก็ส่วนมากก็จะเป็นไล่ครับโทรมาบ่ได้รับบ่แม่นนะครับบ่อยู่บ้านครับ ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะ
ไปหยังคือบ่อยู่บ้าน
ก็ลงหนองครับดึกๆดื่นๆลงแต่ถ้ามือลงหนองก็ลงแต่เที่ยงไปนะครับขึ้นอีกเที่ยนึงก็เที่ยงขึ้นตีหนึ่งตีสองพุ่นแล้วครับ
<laughs> ค่ำมืดตื่นตายังไปลงหนองอยู่พี่น้อง <laughs> คือว่าเนาะมันมันเป็นอาชีพเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
มันก็ต้องไปบ่แม่นว่าให้เลขแล้วสิไปหาเซา เฮ็ดอาชีพสมชายบ่เคยเซาอาชีพเจ้าของจักเทื่อเด้พี่น้องเราสิเฮ็ดตลอดนะ เรา มีอาชีพหาปลา
อาชีพมันเฮาหาปูหาปลาขายเนาะ
ปลูกผักปลูกหยังขายนะอาชีพเกษตรกร
ครับ
ชาวประมงพร้อม อยู่ได้นำอันนี้เนาะสมชายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเลขนี่ก็คือกะบ่ขาดคือกันเฮ็ดให้ เอฟ ซี คือเก่า
เฮ็ดครับเฮ็ดคือเก่านะครับแต่มันบ่ค่อยมีเวลาว่าง อยู่บ้านก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเขาเจ้าโทรมาแล้วทำอย่างทำอย่างอยู่ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดครับว่า
เอฟ ซี ก็สิบ่โอน
บ่แม่นว่ายิงนะครับบ่มีเวลาอยู่บ้าน
บ่โอนค่าอั่น ปากกามาให้บ่เซียน
เมื่อกี้ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ครับได้อยู่ก็บ่หลายดอกเขาเจ้าถือบ่หลายครับ
บ่ เนาะ
เจ้าถือคนละยี่สิบ
กะ
สามสิบบาทครับ
ถึกหน่อยถึกหลายก็บ่เป็นหยัง
แต่มันออกข้างล่างอะถือหลายครับผมบ่เน้นล่าง
อ
มันดันหืลุดไปบนซื่อๆเขาเจ้าก็คือซื้อกะไว้นั่นแหละคือว่าตัวกันเขาเจ้า
ม เพิ่นก็ให้ตลอดเซียน
การบนล่างนะครับ
แม่น
เซียนอย่าลืมเขียนเบอร์โทรลงด้วยเพราะว่า เอฟ ซี เผื่อเขาโชคดีเขาก็จะได้ร่วมทำบุญด้วย เขียนลงทุกครั้งเลย เพราะว่าเพื่อเอฟซี
แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าเซียน
ครับบนยังมาเอาไหมครับ
อ๋อเอาชุดล่างไปก่อน
ครับผมชุดล่างก้อนครับ
ครับ มาดูแนวทางนะครับ ล่างอย่างเดียวเนาะมือเนาะ
ครับผม
จดหลอกไว้ก่อนเผื่อ เอฟ ซี อยากเข้าไปในกลุ่มก็ให้เพิ่นเบิ่ง นะคะท่านผู้ชม
มีจากชุดเซียน
สามสี่ตัวครับแปดตัวครับรวมหมดครับด้วยเด้อครับเด้อ
อย่าลืมไปกลับบ่
สี่ชุดนะครับไปกลับ
ไปครับครับ
อ๋อ
ซื้อหมดแปดตัวนี่ถือหวยครับ
ครับ
ถึงแน่นอนบ่
ถือครับจังได้ก็ถือครับหวนบ่เหลือ
เป็นงวดที่ห้าวะเซียน
เมื่อวานฝันเกี่ยวน้ำนะ
ฮะเราความฝันให้ฟังน้ำแน่
อ่ะเอาเลขสูตรสักก่อน
<laughs>
เลขสูตรสักก่อน อ่ะ ตัวนี้งวดนี้หายได้ก่อนหายล่างหรือหายบน
ให้ล่างครับ
อ๋อล่างมาก่อนเนาะ
ไว้ล่างครับ
เอาออกมาเลยเซียนเดี๋ยวจะจด
ไว้ล่างมันมี
ล่าง
เรียก
อยู่ครับ
วิ่งเรียกแลนเด็กเมื่อย
วิ่งมีเก้ากับศูนย์ครับตัวประกบมันก็สามกับสี่ครับ
ค่ะ
มีอยู่สี่ตัวครับข้างล่างอ่ะ
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ตัวประกบมันก็คือสามกับสี่ครับ
ค่ะ
สามกับสี่
อืม
ตัวเดียวแคนแคนตัวเดียวแต่เดียววงกลมเซียน
สี่เก้าครับ จับคู่ออกแล้ว
จะมีสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าเก้าสี่เนาะแต่เนาะเอาไปเลยเนาะ
ครับ
สี่เก้าเก้าสี่ มันยังอีกเพื่อน
ก็สามเก้าครับ โอ้ยศูนย์ศูนย์สี่ครับ แม่นแม่นมา เออ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
สี่ศูนย์
ครับผม
ศูนย์สามสามศูนย์เหรอเซียน
ครับ
อีกชุด
เมื่อแต่มั้ง
สามเก้าเก้าสามนั่นนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อสามเก้าเก้าสาม
อ่ะตัวเลข
วงกลมที่สี่เก้าแล้วครับ
เน้นเน้นสี่เก้า
สี่เก้าครับเข่งๆนะครับ
ครับ ครับ อันเด็กเมื่อยละเซียน ตัวเดียวตัวไหนเนาะมันมันมีอยู่สี่ตัวเนี่ย
มีสี่ตัวให้เก้าครับ
วิ่งเด่นเก้านะครับเนาะ
หนึ่งเก้าครับ
เอาสำหรับ เลขศูนย์เลขสามเลขสี่เป็นตัวประกบนะครับเป็นตัวกันนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งชัดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเซียน โชว์ตัวเลขน้ำเซียนกันเท่าไหร่ค่ะ เอฟ ซี เบิ่ง อ่าอ่ะดูชัดๆนะคะจาก ที่เซียนสมชายนะคะเขียนให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็กล้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องคะ อ่า ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะเป็นตัวเลขของเซียนสมชายนะคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขเข้าศูนย์สองเนาะ เพราะว่าคันไปกลับบนล่างก็คือเขาอยู่แล้ว
เข้าครับ มันให้ข้างล่างครับแต่มันไปออกข้างบนนะครับ
ค่ะ ให้ล่างไปออกบนพี่น้อง
แต่มันก็ ข้างบนผัดไทยทางไล่ไปให้หกหนึ่งครับไปออกหกหก <laughs> จะบ้า
<laughs> แต่ว่าเขาเลขหกกันวะ
เข้าอ่ะ
อ่า
ข้างบนเนี่ยผม นั่งบ้านเน้นครับแต่มันก็ ยังที่อยู่เลขตัวเก่าอยู่ครับข้างบนคิดว่ายังที่เป็นเลขตัวเก่าอยู่
ค่ะ อืม
ผมยันมันใน ล่างมันโดดไปบน หนึ่งไปบนน่ะนะงวดเมื่อกี้ก็เลยให้หกหนึ่งไปนำนะ
จ้า
มันผัดเอาสองทั้งสองทั้งศูนย์ไปนำกันหมดเลย
ค่ะ
แต่บ่โดดซ้ำเนาะครับเลขไอ้สุดล่างอ่ะมันนานๆที่มันยังสิโดดขึ้นไปบน บ่ซ้ำเนาะครับ
ครับ
อืม
เป็นแนวทางของเซียนสมชายนะครับเซียนสมชายเป็นในแนวทางล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับสำหรับแนวทางบนเดี๋ยวจะมาตามให้อีกนะครับ สำหรับเลขวิ่งเลข เมื่อยนะครับเป็นไหมาเป็นตัวเลขอยู่สี่ตัวนะครับแต่เป็นเน้น เก้านะครับวิ่งเก้านะครับ จะมีตัวประกบนะครับเป็นศูนย์สามและสี่นะครับ สำหรับแนวทางจับคู่นะครับสองตัวนะครับสี่เก้าเก้าสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์และสามเก้า เก้าสามนะครับสำหรับตัวเน้นเน้นสี่เก้าเม็ดเดียวนะครับสำหรับเม็ดเดียวของเซียนสี่เก้านะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอ
ซื้อก้อนอั้นครับ
ให้เป็นสี่ก้อน
ว่าจะได้ก็เซียน
ซื้อก้อนอั้นครับเมื่อกี้ผมปล่อยออกไปผมว่ามันสิบ่ดังมันก็ยังดังอยู่ศูนย์สอง
ซื้อก่อนที่สิอ่านแม่นบ่
ซื้อก้อนอั้นครับ
ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขของเซียนผู้ใดบอกให้ติดตามนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าตัวเลขเข้ามาแล้วสี่งวดติดเนาะ
สี่งวดครับสี่งวด
สี่งวดติด
งวด
สี่
นะคะ
นี้จะเป็นงวด
งวดเถอะ
ท่านผู้ชม
ที่ห้าเนาะเซียนเนาะ
แปดตัวนี่บ่เสียตังค์ครับ
แปดตัวบ่เสียตังค์
บ่เสียตังค์ครับเพราะว่ามันฝันเกี่ยวนำนะ
สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคๆมันมาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม